อืม
มันเทวดาสิปล่อยบอกมาให้เอง
โอ้
อันเงินมุ่น
ไปตั้งหากอ่า
ตั้งหากันมุ่นทีตั้งหาพยังเขาอยู่แล้วนะ
คือจะแจ้ง เอฟ
อืม
ซี ว่าบ่ให้ไปรบกวนลูกสาวกับลูกเขยเนาะ
จ้า จ้าจะไปเกินเขาเถอะ
จ้า บ่ต้องโทรไปเนาะ
เขาบ่เลยรับยังดอกเขานอนไปเปลี่ยนไปหมด เขาเป็นพาย
อ๋อเขาเขาบ่รับเลย
อืม
คืออันเขาก็มีกิจการของเขาคือเขาจะบ่ยุ่งนำสายโทรศัพท์
จ้า อืม อืม
เขาว่าอยู่ เอฟ ซี โทรขึ้นมาว่าอันโทรบ่
เขาเขาบ่รับเขาบ่รับ
บ่รับว่าซั่น อ๋อเขาไม่รับ
เขาปิดเชียงเขาบ่รับเลยเขาเห็นเบอร์เขาบ่รับ
เออเขาย่าน
จ้าเขาย่านเขาย่านเขาที่บ่เคย
โอ
เอา
้
ชัดเจนเนาะพี่น้อง
ที่แต่เจแล้วบ่ย่านเมื่อใด
เอ่อต่อไปเจ้าก็บอกเขาตัวอย่าแจกเบอร์โทรอันลูกเคยเพิ่นบ่ฮู้เรื่องเพิ่นหลงแจก
จ้า ลูกเคยว่าหัวเลี้ยงอีหยังเป็นบ้ามาหลดว่าเขาเขาเขาบ่บ่
จ้า ได้เกิดอาการย่านติบัดนี้
จ้าเป็นบ้ายาตัว
อันคนโทรหลายโพดติ
คนโทรหลายหลายบาปมันบ่อยฟัง
โอ้เขาเลยย่าน
ครับ
เขาเลยอยากเขาบ่รับเลย
เขาเลยบอกเบอร์เลย
บอกไว้เขาบอกไว้เพราะเขา
โอ้เพิ่นเพิ่นบ่เคยเนาะ
อืมเคย
เพิ่นบ่เคยแบบว่าคนโทรหากันหลายๆจังซี่เนาะ
จ้า คือแม่ แม่เขาโทรมาแม่ก็มีแห้ง ผู้บ่าวให้ถือคดี นั่นละแม่ว่า
แต่ว่าสังเกตว่านี่มาหาได้นะคะ
จ้า
เจวอมาหาได้แต่ว่าอย่าไปรบกวนลูกเพิ่นเนาะ
มาโหลด อันพ่อมาเจก็ไม่ได้ขายของ
อืมโอ้คันมาหาเจนี่ได้เลยสิได้ขายบักกล้วยมา
ขาย ขายกล้วยขายบึ้ออือ
<laughs>
ผู้ว่าไอ้บ่าวมีเงินซื้อ
อืมเขาถือเลขห้าเขามาซอยซื้อ
ว่าได้ขาย จ้าเอาเห็นนั่น
เอามีมีผู้อันถือน้ำลายบ่งวดเนี่ย
เถิงน้ำลายอยู่คนละหมื่นสองหมื่นอยู่
ป๊าด
เขาเจ้ามาให้อยู่คนละร้อยสองร้อย
เขาถือผู้ละหมื่นสองหมื่น
ให้ซุมือซุมืออือสันได้ทั้งหาชุดชุนกับชุนชุนก็ให้หลายโพด
โอ
มาซื้อเอาเลข
้
สี่เก่าเขาพอมักไปเขาเลยหยอดร้อยคูณร้อย
อืม
เขาเลยได้เขาเลยว่าให้ เขาขี่รถมาหา
บัดนี้อันห้าศูนย์นี่สินำบ่จ้างวดเนี่ย
หาศูนย์เต้
อืม
อยากน้ำก็น้ำตัวนัก
เนาะห้าศูนย์เนาะ
ได้เจ๊ฝันเมื่อคืนนี่หรอ เจ๊ฝันเมื่อคืนนี่
อ่าฟังว่า
อืม
ฝันบ้าน ได้เย็บเย็บแย่งบ้าสิแม่สองอันไม่ได้
ได้เงียบบา
เป็นยังไง ป้าป้า แค่ใส่เสียห้องเสียเสียสองอัน
อ๋อเจ๊ได้เป็นข้าราชการหรือเปล่า
ใช่คือเสียราชการเย็บเย็บเสียก็เย็บได้อยู่
ครับ
พอเท่าพอเท่าห้องมา มาบอก
ครับ
พอเท่าห้องสิว่าปีปีเป็นแปดพอเท่ามาบอกเขาว่าแปดแปด
แปดแปด
อืมงวดนี่เอาฝัน อันฝันเห็น
แปดแปด
อันเห็นพ่อเฒ่าพ่อตานี่แปดแปดนี่
เพิ่นเพิ่นเสียแล้วบ่คะ
เพิ่นเสียตลอดแล้ว
แปดแปดแปดศูนย์บ่
อืม มาดีกันเลยไปยกสลากมาว่ากันได้สี่แปดสาม
อืมมาได้เลขแปดแต่บัดนี้
อืมสี่แปดสามอืม
อืม
พ่อเฒ่ามาฝันอีกเลข มาแปดแปด
แปดแปดเลยครับ
อืมเขาจะเอาเลขข้างล่างแบบแปดแปด
โอ้
มันเบิดอีกคือเก่า ล่ะ แต่เลขลูกสาวพันมาเลขฝันเขาได้นี่
อันนี้ของเจวอนะครับ
ใช่โอเคก็ฝันต่อหวด เลยว่า ไปเสี่ยงเซียมซี่เหรอ
เลขเจ๊ว่าฝัน
เซียมซี่เราก็เลยไปจก ไป อ้านโลกศพแล้วก็เลยไปเสี่ยงเซียมซี่ไปตักบาตรไป เอาอาหารให้ปลากมาเสี่ยง
อ๋อตัวไหนแน่ถ้าอยู่เนี่ย
ล็อตเตอรี่เบอร์อยู่หั่น ก็เลยว่าไป สี่แปดสาม
อืม
พอเฒ่าเลยมาบอกแปดแปดขึ้นพอเฒ่า
ครับ
พอเฒ่าตายแล้ว
อืม
ฝันล่าสุดเลยใช่ไหมเจ๊
ใช่ อันถ้าฝันเห็นพอเฒ่าเนี่ยถือทุกงวดงวดแปดแปด
ว่า
เอาซื้อปีแปดแปดบานโลกที่เอาก็แปดแปด
คือถ้าเกิดเจ๊วอฝันถึงพ่อเฒ่าเนี่ยส่วนมากจะถูกแปดแปด
เออไม่ชอบแปดใช่ไหม ชอบซื้อปีซื้อเป็นแปดโหลด
ครับ
ลัทธิเฮา
อืม
ถือทุกงวด
ผัดไปถึงล็อตเตอรี่ได้ ตัวใดก่อน
แปด สี่แปดสาม ย่า นั่นละ เอามาให้ลงไปเนี่ย
อ้าวแปดแปด
แปดแปดเลขพ่อพ่อเฒ่าบอก
เลขพ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าเขาอยู่กับพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าเขาตายแล้ว
ขึ้นลงบ่
ครับ
ย่ามเดี๋ยวเขาถือแล้วเลยก็พ่อเฒ่าเราเห็นเล่าอะไรเลยถือแปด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 เลย
ฝันเห็นยามใดออกแปดแปดโลด
อืมบ่มีซีซีนี่เป็นแปดแปด
โอ
อืม เอฟ ซีบอก
งวด
้
ไม่ได้ยินเสียงครับ
จ้างวดมันต้องออกออกซีซีงวดมันสิออกแปดแปด
โอ้
ในกลาง
ครับ
มันสิเบิ้ลอีก
จะเบิ้ลอีกเหรอครับเจ๊
ราชการนี้เบิ้ลนี่ดีตัวแล้วควันบ่เบิ้ล
อืม แปดแปดนะครับ
จะออกแปดแปดเลย
มันเคยออกเหรอครับเจ๊
นับก็อีก
งวดที่พันออกมันออกแต่ ซีซีห้าห้า หกหก
อืม
แปดแปดพันออก
ครับ
อ้าวบัดนี้อันสี่แปดสามนี่ผู้ใดจับลอตเตอรี่
เจ๊จับเองเจ๊ไปจับในกล่องสลากของจับขึ้นมาเสร็จลูกนึงลูกที่สองลูกที่สามเลยเบิ่งสิกันสิ
อืม
เลขเลยสี่แปดแปด
อืมไอ้ลูกกลมกลมกลมบ่
กลมๆถ้ากันโทษเอาให้
อืม
ที่แปดสามแล้วก็เออแล้วมาเรียกพอเถาแล้วมาบอกแปดแปด
ลูกสาวเจ๊จะมาวันไหนอ่ะสัน
จาก
มันบอกว่าได้
มันบอกว่าได้ทั้งมือมันก็มาแล้วบอกมามันก็โทรมาหาเจอยู่เสมอ
อืมเป็นเลขส่งเอาบ่ค่ะเลขเขาเลขแม่นเนาะ
เออไม่ตะเคียนเลยจ้ะปอเฮียนเท่ามันไม่ไม้ตะเคียนที่ไม่จะไม่ดูไม่แดงคืออันนี้ไม่ตะเคียนเบิดหลัง
อือ จ้าค่ะ
เอาเรา ไป หาแกที่บ้านแกไม่ให้ไปใช่ไหม
แต่โทรก็บ่ให้โทรอยู่
อืมขนาดโทรยังไม่ให้โทรไม่ไม่เอฟ
โว
ซี ถามมา
โอ เอฟ ซี จะไปหาอยู่บ้านลูกสาวเฮ็ดจังไดล่ะเจ๊ให้ไปบ่
จักระบอกจะจำเขาเตะ
โอ้
เขาไม่รู้จำเขา
เอาเอาเลขกับเจ๊วอดีกว่าเนาะ
จ้าเขาอยากว่าให้ไปหรอก
อืม เขาบ่ให้ไปดอกเขาย้าน
อืม
เขาย่าน
อืมขออนุญาตนะครับ
อืม เพิ่งเลขเขาดังเนาะ
เรียกเขาดังเขาย่านที่แปดมงกุฎเขาอยู่ลบดูตัว
อื ม
บอกเลขบอกครับเนี่ย
ว่าสิดัง
ค่ะ
สี่แปดเนี่ย
มาแปดอีกแล้ว
ที่แปดกันแปดมงกุฎแปดแปดตัวเขาย่าน
ขออนุญาต
เขาย้านเพิ่งย้านย้านหลายอย่างอืม
เขาย่านเขากลัวอืม ย่านกลัวย่านคน คนมากัดผู้ดีก็ดีผู้บ่ดีก็บ่ดีหลายหลาย
ปล่อยกวนนะคะ
เพราะว่า
อืมผู้ไปกวนก็มี
อืมโยกปวดก็มี
อย่าไปดีกว่าเนาะค่ะ
ผู้ไปหัวมาละมาหาเจนี่ล่ะ
มาหาเจเจ
อืม
เอาเงินไม่เจละเจจะให้หลานดอก
ย่าน เจบ่
<laughs> ไม่ให้เจละเจจะบอกโลกให้ดอก
จ้ะ
ว่านกับมาอยู่ขึ้นกับโทษมานั่นก็ ซื้อเนื้อกุ้งมาให้เจกินอยู่
ลูกสาวอะฮะอืม
นี่ล่ะ ผมว่ากับไปทำบุญด้วยก็เลยมาอยู่
ครับ คือเจ๊ถ้าฝันเห็น พ่อเฒ่านี่คือ
อืมแปดแปดโลด
จะมาแปดแปดเลย
ถ้าว่าแปดแปดแล้วเขาจะซื้อแปดแปดหน่อยได้อยู่มากตัว
อืมอันนี้เป็นส่วนตัวของเจ๊วอเนาะ
ซื้อ ส่วนตัวแต่ว่าหางลูกก็ไว้ตั้งหากไปที่หลัง
ลูกยังไม่มาใช่ไหมครับ
ลูกไว้ที่ลูกไว้ที่หลังถ้าลูก มาสิบอกอีกเขาจะพาไปเอาดอกกลุ่มดอก
ครับ
แต่สิไปเอฟซีดอก
อย่าลืมบอกเลยเจ๊เด้อ
จ้าเอฟซีคุณสปอร์ตดีๆนะ
อ่ะฮะ
ฮะ
อะไรนะครับ
ผู้สปอร์ต
พูดสปอร์ตดีๆพอบอกเพิ่น
อุ้ย
เออ
ผู้บ่ขี้เหนียวนั่นน่ะ
ถ้าขี้เหนียวไม่บอก
เหนียวบ่บอกดอก
เอา
โอ้ยบอกเบิกทรัพย์เลยเด้อเบิกทรัพย์เอาเงินให้อยู่ได้ดิ
บอกได้ก็บ่ได้เงินเฮา ดีโพด
กินที่บ่
ขี้ที่โพด
เขาไม่ถูกเนาะเจ๊เนาะ
เบิกทรัพย์กินซื้อบ่กล้วยดูอยู่เด้นี่
เออคือใครใครเนี่ย
อืม
ผู้นั้นเขาเงินหลายหลายเข้ามาให้ แล้วคนหลายๆดูพุ่นละทาง
ว้า อยู่ไสเจ้
ไกลๆโอ
ไกลๆพุ่นเขาสิมา เขาสิมาเซารีสอร์ท
้ มาหาเจ๊นี่
มาเล่าให้ฟัง มา
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของเจ๊วอเป็นความฝันเนาะค่ะต่องวดไปก่อนแปดแปดกับห้าศูนย์ สี่แปดสามเนาะค่ะเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้า เอฟซีมีสูงมีหมานำกันเด้อค่ะสำหรับทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
นี่คือเบิ่งเจ